ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็น้องไม้ก็ขอจบคลิปนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่เพื่อนๆติดตามน้องไม้ชิมิชิมินะคะ คืนนี้น้องไม้ก็ไปทำงานสายบันเทิงกันต่อนะคะ มีเพื่อนๆถามเข้ากันมาเข้ากันมานะคะน้องไม้สร้างเพจขึ้นมาทำไมคะคือน้องไม้คือมีวัตถุประสงค์ในการสร้างเพจคือมีความคิดแนวทางใหม่นะคะ เดี๋ยวก็พูดแนะนำเป็นภาษาใต้สักนิดนะคะ คือน้องไม้อยากแนะนำแนวทางใหม่นะคะ คือมีความคิดอีกเรื่องว่าสองพันสิบเจ็ดนี้หรือว่าพศสอง สองห้าหกศูนย์นี้น้องไม้ว่าน้องไม้อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองคือน้องไม้เป็นคนที่ว่าอยู่ทำงานสถานบันเทิงอยู่แล้วทำงานใหม่ไล่มุมมองใหม่เป็นแคดดี้สนามกอล์ฟนะคะน้องไม้ก็เป็นคนชอบเที่ยวชอบแต่งตัวไล่แนวไล่สไตล์เป็นโลกชาวคนลำทับนะคะจังหวัดกระบี่เนี่ยค่ะแม่น้องไม้คุณแม่คนติดเพชรมากนะคะใครๆก็รู้จักคุณแม่คนติดเพชรมากน้องไม้ก็เป็นชาวสวนนี่ค่ะทำงานจ้างค่ะไม่ได้ว่าเป็นคนรวยมาแต่น้อยนะคะบ้านน้องไม้ฐานะลำบากค่ะทำงานเนี่ยค่ะแต่ว่าน้องไม้ด้วยความที่ทะเยอทะยานออกจากบ้านคือมีแนวทางคิดดีเรื่องว่าปีนี้อยากทำอะไรที่มันไม่ไม่ให้กับตัวเองคือสร้างเพจไอ้ว่าเมื่อเราว่าเรารักบ้านเกิดของเราวัฒนธรรมของเรามโนราบ้านเรานั่งลุงบ้านเราอะค่ะอยากให้ประเทศต่างประเทศก็ได้รู้ว่ากระบี่บ้านเราภาคใต้บ้านเรามีตรงไหนอะไรบ้างนะคะน้องไม้ก็สร้างเพื่อความบันเทิงแล้วก็เพื่อรณรงค์ในการท่องเที่ยวประเทศไทยนะคะน้องไม้ก็แค่นี้ก็มีความ มีความสุขเลยว่าเกิดมาชาตินึงนะคะตายไปเราสมมติว่าน้องไม้ก็ได้ว่าน้องไม้ได้สร้างอะไรเพื่อสังคมอยากคือต่อไปนี้อยากทำความดีเพื่อสังคมอะค่ะคืออยากทำความดีให้กับประเทศได้เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่ว่าน้องๆน้องต่อไปโรงเรียนนะก็ได้แล้วเออรุ่นพี่นะได้ทำอะไรแบบนี้ถึงไม่ได้มีเงินทองหรือว่าไม่ได้เป็นสิ่งตอบแทนแต่ว่าความสุขอยู่ที่ใจนะคะไม่ใช่สิ่งของกาน้องไม้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่ติดตามน้องไม้นะคะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอบคุณทุกคนค่ะน้องไม้จะสร้างอะไรดีๆไปเรื่อยๆค่ะมุมมองของการเที่ยวของแบบนี้บ้านเกิดของน้องไม้นะคะน้องไม้ก็ก็ขอบคุณมากค่ะวันนี้ก็ขอ bye bye จุ๊บๆนะคะรักทุกคนค่ะก็พูดภาษาใต้นะคะภาษาของบ้านเองว่านะภาษาใต้จะว่าอยู่ในกลางทองแดงบ้างนะคะจะมีอะไรไล่มุมไล่แนวไล่สไตล์เรื่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องติดตามน้องไม้กันได้เชียร์กันได้นะคะแล้วก็เพื่อนๆชาวทุ่งใหญ่ด้วยนะคะที่ว่าสนิทหรือไม่สนิทก็ตามนะคะคุณคุณเรารู้จักน้องไม้กันดีน้องไม้เป็นคนจริงใจค่ะตรงไปตรงมานะคะรักคนไลค์ไลค์คนเยอะค่ะขอ bye bye see you again นะคะ bye bye จุ๊บๆฝันดีนะคะชาวเฟซทุกคนค่ะ bye bye จุ๊บๆค่ะ